หน้าอย่างฉัน มันดูโง่มากใช่ไหม
เจมส์ ชินกฤชเจ้าของรางวัล Champ of the Year ปี สอง จากรายการคว้าใหม่คว้าแชมป์กับงานเพลงอัลบั้มแรกเปิดฉาก
รักแฟนเก่ามากเท่าไร จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า จะไม่มีข้อแม้และให้สัญญาว่าจะมีแค่เธอเท่านั้น
เปิดตัวกับซิงเกิลที่โดนใจคนรุ่นใหม่อย่างจัง รักแฟนเก่ามากเท่าไหร่ จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า
ถ้ามีผู้ชายมาร้องให้ฟังแบบนี้ค่ะ รักตายเลยค่ะ
มันทำให้ผมรู้สึกอยากจะแบบรักแฟนใหม่ ให้มากกว่าแฟนเก่าที่ผมเคยคบมาครับ มันใช่อ่ะ
เคยมีแฟนมาร้องให้ฟังอะค่ะเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งมาฟังพี่เจมส์ร้องเราก็ยิ่งชอบมากขึ้นไปอีกอะค่ะ
โอ้โหมันตรงกับชีวิตของผมมากเลย
เป็นเพลงที่โดนใจมาก ในฐานะถ้าสมมติว่าเราเป็นแฟนใหม่เนี่ยเราก็อยากให้แฟนของเราเนี่ยรักเรามากกว่าแฟนเก่าอยู่แล้วค่ะ
และวันนี้กับซิงเกิลใหม่ที่สื่อสารถึงขีดของความอดทนที่ย่อมมีจุดสิ้นสุดในสักวัน หน้าอย่างฉันมันโง่ใช่ไหม